สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโยไกซาก้านะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Mc Oat นะครับ กับการ update ประจำวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะฮะ ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ Mc Oat มีอะไรมาฝากกันนะฮะสำหรับการ update เราไปกันที่โมบิลัมกันเลย ต้องรอสักครู่นะฮะ มาแล้วครับ สวัสดีนักล่าทุกท่านนะฮะ กิจกรรมโยไกต้อนรับหน้าฝนก็มาแล้วนะครับ กิจกรรมภาคที่หนึ่งนะครับ เรามาดูกัน นะ โอ้โห มาปุ๊บนี่ กิจกรรมต้อนรับหน้าฝนนะครับ กิจกรรมที่หนึ่ง เปิดตัว costume ต้อนรับหน้าฝนสำหรับตัวละครหลักประจำเกมก็คือโยมามารีอิรูฮาวา รายละเอียดข้อมูลทั่วไปนะฮะ สามารถเข้าไปดูในเกมได้เลยนะสามารถรับ costume ตัวละครได้ผ่านการสะสมชิ้นส่วน costume และนำมาใช้ในการสร้างนะ เมื่อสวมใส่ costume ค่าความสามารถของตัวละครจะเทียบเท่ากับตัวละครระดับโบราณ ปรับเปลี่ยนทักษะของตัวละครใน costume กะลาสี เรามาดูกันนะฮะ skill ที่เพิ่มเข้ามานะครับ โยมามารินลุก ดับจันเซี่ยว โจมตีศัตรูแถวหน้าและทำให้ติดสถานะแช่แข็งเป็นเวลา สอง วินาทีนะครับ มารี มารินลุก ยิงหลบหลีก เมื่อถูกศัตรูที่อยู่ใกล้ๆ โจมตีใส่มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีใส่ศัตรูดังกล่าว และทำให้ติดสถานะแช่แข็งนะครับ ไม่สามารถต้านทานหรือขจัดได้เป็นเวลา สาม วินาที และทำให้ตัวเองไม่ได้รับความเสียหายเป็นเวลา เจ็ด วิ แล้วก็พักรอวิชา สิบ วินาทีนะครับ มาที่ตัวที่เด็ดที่สุดนะฮะที่ผมว่านะครับ ก็คืออิรูฮาวามารินลุกนั่นเองฮะ skill ของเธอลมอ่อนๆนะครับทำให้ศัตรูที่มีสติปัญญาสูงที่สุดติดสถานะแช่แข็ง ไม่สามารถต้านทานและขจัด debuff ออกไปได้นะฮะ เป็นเวลา ห้า วินาที มากิจกรรมที่สองครับ วิธีการรับ costume และของรางวัลสะสมนะฮะ สะสมชิ้นส่วน costume มารินลุกจาก dungeon กิจกรรม หุบเขาแห่งมิติจำนวน ห้า ชิ้นและนำมาสร้าง costume นะครับ ต้องขอบอกว่าอันนี้เราเอามาสร้างเป็น ตัว เรียกว่าอะไรมารินลุกหกดาวเลยนะฮะสำหรับการใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มแถบสะสม costume ในเมนูสมุดภาพสะสมทีม costume ตัวละครครบ สาม ประเภท รับ หนึ่งพันห้าร้อย ผลึกดาว สามารถรับ หนึ่งพันสองร้อย ผลึกดาวจากเมนูสะสมตัวละคร เมื่อได้รับตัวละครหน้าร้อนระดับโบราณหนึ่งดาวฮะ ก็คือมีมาริ โยมาอิรุฮาวานะครับหนึ่งดาวนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย ผลึกดาวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะเขามีหมายเหตุมาอ่านสักนิด คุกแห่งมิติ อ๋อ เปิดไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ แล้วก็กุญแจคุกแห่งมิติจะปรากฏถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะฮะ แลกเปลี่ยนการสร้างได้ถึง ยี่สิบ กรกฎาคมอีกเช่นกันนะครับ ไปที่กิจกรรมที่สามนะครับ กิจกรรมเพิ่มอุปกรณ์เฉพาะธงอี รายละเอียดข้อมูลทั่วไปนะฮะ เพิ่มอาวุธและเครื่องป้องกันเฉพาะธงอีนะครับ แต่ลูกตุ้มของธงอีเกาะเหล็กไหลธงอี เมื่อธงอีสวมใส่อุปกรณ์ ดังกล่าวจะได้รับผลทางทักษะเพิ่มเติม นะ ดันเจียนก็ ก็อยู่ในโหมดของคุกแห่งมิตินั่นเองนะครับ ก็เช่นเดียวกับมังกรฟ้านั่นเองนะฮะ ก็มีด้วยกันสิบด่านนะ ในรอบนี้เรามาดูอุปกรณ์เฉพาะธงอีนะครับ สามารถเข้าไปที่แลบของจินได้เลยนะฮะ สามารถเลือกสร้างได้เลยนะสำหรับตรงนี้นะครับ มาดูโอ้โห คอสตูมมาอย่างเท่ฮะ เดี๋ยวรับรองต่อไปนี่ ใครที่ไม่เล่นเกมโยไกซาก้านี่ถือว่าพลาดมากเลยนะฮะ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่ากิจกรรมเขามาทุกวีคกันเลยทีเดียวนะฮะ ท่านสามารถรับอุปกรณ์เฉพาะธงอีได้จากการเคลียร์ dungeon อุปกรณ์เฉพาะธงอีสิบด่านใน dungeon กิจกรรมคุกแห่งมิติ ระยะเวลาก็ เจ็ดถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับ สุ่ม drop ชิ้นส่วนอีกเช่นเคยนะฮะ กิจกรรมที่สี่นะครับ กิจกรรมการสร้างธงอีนะครับ ก็ใช้ผลึกดาวอีกเช่นเคยนะครับ สามารถเข้าไปสร้างกันได้ที่แลบของจินนะฮะ ธงอีสี่ดาวก็ใช้ตัวละครโบราณหกดาวนะครับ บวกกับ สองพัน ผลึกดาวนะฮะในการสร้าง แล้วก็เราสามารถสุ่มหาตัวละครโบราณสี่ดาวได้อีกเช่นกันนะครับ เอาธงอีหกดาวนะฮะ บวกกับ หนึ่งพัน ผลึกดาวอีกเช่นเคยนะครับ คล้ายๆกับเคสมังกรฟ้านะฮะ มาครับ กิจกรรมโยไก่ต้อนรับหน้าฝนภาคสอง กิจกรรมที่ห้านะครับ กิจกรรมตามหาธงอีนะครับ ได้รับ ห้าร้อย ผลึกดาวทุกครั้งที่ได้รับธงอีนะครับ ต้องขอบอกว่าผมยังไม่มีเลยนะธงอีเอาไปผสมเล่นซะหมดเลย <laughs> กิจกรรมที่หกนะครับ กิจกรรมแปลงโฉม สุ่มตัวละครหนึ่งครั้ง เอ๊ะ ยังไง ปรับราคาสุ่มตัวละครนะครับ ระดับสูงหนึ่งครั้งเป็น สามร้อย ผลึกดาวนะครับ ในระยะเวลากิจกรรมก็ อัตราสุ่มรับตัวละครโบราณเพิ่มร้อยเท่า เอ้ย จริงหรือ ร้อยเท่าจริงเหรอ สุ่มรับตัวละครตั้งแต่ระดับอัศวินขึ้นไปนะฮะ รับผลึกแห่งมิติ ยี่สิบ ทุกครั้งที่สุ่มตัวละครระดับสูงหนึ่งครั้งนะครับ กิจกรรมที่เจ็ดนะครับ กิจกรรมตามหาไอเทมตำนานนะฮะ รับ สามร้อย ผลึกดาวทุกครั้งที่ได้รับอุปกรณ์ระดับตำนานกลับมาอีกแล้วนะครับ ใครสายฟาร์มนะฮะ เอาไปฟาร์มกันเลยนะฮะ สามร้อย ผลึกดาวมากันแบบชิวๆกันเลยนะครับ กิจกรรมที่แปดนะฮะ กิจกรรมต้อนรับหน้าฝนโบนัสซื้อผลึกดาวสี่เท่า โอ้โห แจกกันละงมละงายแล้วฮะ งานนี้ ก็นี่ครับ ก็จะมีแพ็กเกจออกมาตามนี้เลยนะฮะ ผลึกดาว สี่ร้อยแปดสิบ ชิ้น ผลึกดาว หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ชิ้น ผลึกดาว สองพันแปดร้อย ชิ้น ผลึกดาว หกพัน ชิ้น โอ้โห มาครับ กิจกรรมโยไกต้อนรับหน้าฝนภาคสามนะฮะ ไปที่กิจกรรมที่เก้านะครับ กิจกรรมการสร้างแม่ค้าจอยจุติใหม่นั่นแหละครับ ตัวละครจุติใหม่เราก็มาแล้วนะฮะ ก็คือแม่ค้าจอยนั่นเองนะฮะ ในส่วนของ skill นั้นเดี๋ยวต้องเข้าไปดูกันในเกมนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าดึงดูดกันมั่งนะฮะ รายละเอียดกิจกรรมนะครับ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่เมนูห้องทดลองของจินนะครับ ก็แม่ค้าจอยหกดาวเนี่ยครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เขียนผิดนะฮะ ต้องใช้แม่ค้าจอยระดับอัศวินนะครับ ข้ามขีดจำกัดบวกห้านะครับ คูณหนึ่งเท่านั้นนะฮะ ไม่ต้องคูณสามนะครับ บวกกับ สามแสนเหรียญทองนะฮะ กิจกรรมที่สิบนะครับ กิจกรรมต้อนรับหน้าฝนกับภารกิจเจ็ดวัน เอาละฮะ ก็เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับ แปด กรกฎาคมนะครับ จนถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ รายละเอียด quest เช่นเดียวกับเทศกาลเจ็ดวันนะครับ กิจกรรมเริ่มต้นหลังจากการ update เสร็จสิ้นหนึ่งวัน ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะ ของรางวัลแต่ละ quest ในแต่ละวันปรับเป็น หนึ่งร้อย ผลึกดาวนะครับ ของรางวัล quest สุดท้ายปรับเป็น พัน ผลึกดาว สามารถรับรางวัลผลึกดาวได้สูงสุด เจ็ดพันสองร้อย ผลึกดาวเลยทีเดียวนะฮะ ต้องขอบอกว่าถ้าใครพลาดนี่เสียหายหลายแสนเลยนะฮะ กิจกรรมที่ สิบเอ็ด นะครับ กิจกรรมตะลุย arena สิบ รอบแจกเช่นเคยนะฮะ กุญแจนะครับ กุญแจเข้าหุบเขาแห่งมิติคูณห้า กุญแจเข้าคุกแห่งมิติคูณห้าอีกเช่นกันนะฮะ สามารถรับรางวัลได้เพียงวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะจ๊ะ กิจกรรมที่ สิบสอง ครับ กิจกรรมเลื่อนขั้นผสมอุปกรณ์นะครับ รับ ยี่สิบ ผลึกดาวเมื่อเลื่อนขั้นและผสมอุปกรณ์นะ ก็คือ สี่สิบ ผลึกดาวนั่นเองนะฮะ เพื่อนๆที่เล่นกันมาตั้งแต่แรกนะฮะ คงเข้าใจกันดีนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ มาฮะ กิจกรรมโยไกต้อนรับหน้าฝนภาคสี่นะครับ กิจกรรมที่ สิบสาม นะครับ กิจกรรมลดราคา รีเซ็ตรอบ dungeon รายวันนะครับ กิจกรรมนี้กลับมาอีกแล้วนะฮะ สำหรับใครที่เงินน้อยหรืออะไรนะฮะ เล่นไปเลยนะฮะ กิจกรรมนี้เต็มที่ฮะ ผลึกเหลือก็จัดกันไปนะฮะ กิจกรรมที่ สิบสี่ กิจกรรมรอยแยกแห่งโชคชะตาสองเท่านะครับ รับของรางวัลผลึกแห่งมิติจากรอยแยกแห่งโชคชะตาสองเท่า โอกาสรับแจ็คพอตเพิ่มขึ้นสองเท่า อ่า แจ็คพอตเนี่ยฮะ เราไปแย่งชิงกันเลยนะฮะ สำหรับตรงนี้ต้องขอบอกว่าใครไม่ลงรอยแยกนี่ถือว่าพลาดนะฮะ กิจกรรมที่ สิบห้า นะครับ กิจกรรมศึกชิงปราสาทนะครับ รับ ห้าสิบ ผลึกดาวอีกเช่นเคยนะฮะ ทุกๆ สิบ รอบนั่นเองนะฮะ กิจกรรมที่ สิบหก นะครับ กิจกรรมผจญภัย สามสิบ รอบ ห้าสิบ รอบ หนึ่งร้อย รอบ และ สองร้อย รอบนะครับ สามารถเล่นได้ตั้งแต่ระดับทั่วไปหรือสูงกว่านั้นนะฮะ คราวนี้ไม่จำกัดแล้วนะฮะ อเวจีก็นับนะครับ สามารถรับของรางวัลได้เพียงวันละหนึ่งครั้งนะฮะ เรามาดูกัน สามสิบ รอบได้อะไร ใบสุ่มหินเลื่อนขั้น สี่ ดาวคูณสองนะครับ แล้วก็ ห้าสิบ รอบนะฮะ ใบสุ่มหินเลื่อนขั้น ห้า ดาวนะครับ ร้อยรอบแก่นเวทมนต์นะฮะ ห้าสิบ เลยนะครับ ต้องขอบอกว่าอันนี้สำคัญนะฮะ เพราะว่าเราไปตีบวกอาวุธระดับตำนานนั่นเองนะฮะ และเพื่อนๆหลายคนคงจะขาดแคลนกันเยอะเลยล่ะ แล้วมาดู สองร้อย รอบนะครับ วัตถุดิบในการสร้างเก้าเทพมังกรนั่นเองนะฮะ ก็คือระดับ สาม ดาวนะครับ เป็นม่วง สาม ดาวนะฮะ แล้วก็มาดูที่กิจกรรมที่สิบเจ็ดนะครับ มีอะไรเนี่ย กิจกรรม 777 เอ๊ะ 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 ต้องเข้าไปดูแล้วเนี่ย กิจกรรมพิเศษ โอกาสได้รับใบสุ่มตัวละครระดับโบราณนะครับ เก้าเทพมังกร ก็คือบาเรลไซเรนนะฮะ ก็มีทั้งเก้าเทพ บาเรล และไซเรน สามารถเข้าไปรับได้นะฮะ ภารกิจก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายนจนถึง เจ็ด กรกฎาคมก็หมดไปแล้วนี่เนาะ ผู้ชนะนะครับ จากการตัดสินของทีมงานนะฮะ ไม่รู้ว่าใครได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แต่เดี๋ยวคงประกาศกันนะฮะ แบ็กกลับไปนิดนึง ไปดูกิจกรรม 777 ประกาศวันนี้นะครับ เวลา สิบโมงนะครับ กิจกรรม มีอะไร มีอะไร ทุกท่านคงได้ยินกับการข้ามขีดจำกัดเลเวลสูงสุดถึงบวกสิบมาก่อนใช่ไหมคะ และการข้ามขีดจำกัดสูงสุดโอกาสนั้นเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ตัวละครของทุกท่านนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเลย อย่างไรก็ตามนะ ก็ยังคงต้องการหินเลื่อนขั้นที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ เพื่อจะแก้ไขปัญหานี้พร้อมทั้งฉลองให้แก่วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือตองเจ็ดนั่นเองนะฮะ ในปีนี้นั้นทางเราได้จัดเตรียมกิจกรรมดีๆมานำเสนอเป็นกิจกรรมพิเศษในแต่ละครั้งในครั้งนี้นะครับ ต้องขออภัยนะฮะ โดย เจ็ด ผู้โชคดีจะได้รับใบสุ่มหินเลื่อนขั้นนะครับ สามถึงห้า ดาวนะฮะ คูณ เจ็ด กันไปเลยนะ แน่นอนว่าตัวละครของทุกท่านนะ จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแน่นอนครับ กิจกรรมก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม กรกฎาคมนะครับ หมดระยะเวลาก็คือ ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนั่นเองนะฮะ เพียงแค่ screenshot นะครับ หมายเลขอะไรก็ได้ฮะ ในเกมนะครับ ที่มีคำว่า เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะฮะ ส่งมาที่โมบิลัมนะครับ แล้วก็ตามนี้เลยนะเพื่อนๆ ไป เราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่า กิจกรรมคงหมดแล้วล่ะสำหรับวันนี้นะฮะ ครับ เข้าเกมกันเลย อ้าว กลายเป็นว่าต้องเริ่มใหม่เลยนะฮะ <laughs> แม่ทำกันได้นะจ๊ะ เปิดเกมทิ้งไว้นานนะฮะ แล้วยังไงเนี่ย เงียบหาย ตึงตึง เกิดอาการ อะไร อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆเข้าเกมใหม่อีกสักรอบนะครับ รอกันสักนิดนะฮะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เออ อ่ะมาแล้วครับผม ต้องขอโทษนะฮะที่ทำให้เพื่อนๆต้องรอคอยนะฮะเสียเวลากันเลยทีเดียวเลย มาแตะหน้าจอเข้าไปดูเกมกันเลยนี่โอ้โหมือไม้สั่นหมดแล้ว แต่ขอบอกว่ารอบนี้เราจะไม่สุ่มให้ดูกันนะฮะ เพราะว่าเรทค่อนข้างจะ ซีดนิดนึง อัตรา drop อัศวินนะครับระดับอัศวินนี่อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะและระดับโบราณอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของ rate ใหม่นะฮะต้องขอบอกไว้ก่อนเลย ใครที่คิดจะเปรี้ยวไปแบบว่าสุ่ม สิบเอ็ด ตัวนะครับหวังจะได้โยมามาริ แล้วก็อิลูฮวาขอบอกว่าออกยากนะครับ มีเพื่อนๆในกิลด์เนี่ยฮะลองทดสอบแล้วขอบอกว่ายากจริงๆนะฮะออกมาตัวเดียวเอง เราไปดูกันที่ห้องทดลองของจินกันเลยดีกว่านะฮะ ไปที่การสร้างนะครับ มาฮะมารินลุกอันแสนสดชื่น มาฮะโยมาผมยังไม่มีนะตรงนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนที่เตรียมไว้ก็จะเป็นนี่ครับอิลูฮวานะฮะ แต่ขาดเงินนะครับเงินเดี๋ยวต้องปั๊มสักนิดนะฮะช่วงนี้เอาไปข้ามขีดจำกัดแบบว่าเกลี้ยงเลยฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงรอยแยกจะเอาให้ครบสามตัวเลยทีเดียวเลยนะฮะแล้วก็เราค่อยมารีวิวกันทีหลังเนาะว่า skill ของเธอโอเคขนาดไหนนะครับ ในส่วนของโยมามาริแล้วก็อิลูฮวาเหมือนกันนะฮะตรงนี้จะได้เป็นธีมหนึ่งดาวมานะครับในระดับโบราณนะฮะ แล้วก็ในส่วนของหกดาวเรามาดูกันนะครับ ก็จะใช้เนี่ยฮะ เขาเรียกว่าชิ้นส่วนโยมามารินลุกนะครับ ก็ใช้ด้วยกันทั้งหมดห้าชิ้นนะครับบวกเงิน สามแสน นะฮะจะได้โยมามารินลุกระดับหกดาวกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วมาดูในส่วนของแม่ค้าจอยนะครับจุติใหม่นะฮะ ของเธอนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่สมุดภาพดีกว่า skill ของเธอเป็นยังไง อ่ะ ไหนๆแล้วเราก็มาดูที่สะสมทีมสักนิดนะครับ ตรงนี้นะฮะสำหรับหกดาวนะครับได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ หนึ่งดาวอยู่ไหนหนึ่งดาว ไหนบอกทีมหนึ่งดาว อยู่ไหนทีมหนึ่งดาว ไหนล่ะครับ เออ ไหนบอกหนึ่งดาวสามตัวได้ หนึ่งพันสองร้อย อยู่ไสออก ไหนล่ะ หลอกผมปะเนี่ย ทีมงาน ไม่นะ อ้าวหมดแล้วจริงๆนะฮะเพื่อนๆ พันสอง ผลึกดาวนี่ยังไงเนี่ย อย่าบอกนะ พันสอง ผลึกดาวคือตามนี้นะฮะเพื่อนๆก็คือไล่ตั้งแต่หนึ่งดาวจนถึงหกดาว ว้ายแย่แล้วคุณเพื่อน เพื่อนๆนะฮะเราก็ต้องเสียหินอัปเกรดกันอีกแล้วนะครับสำหรับการทำตัวละครนะฮะแต่มั่นใจว่าทุกคนคงทำแน่นอนครับผม คิดดูนะฮะสามตัวนะครับ ก็มาเท่าไหร่ละ สามสิบสอง สามพันหกร้อย ผลึกดาวกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ และเมื่อครบนะฮะ ก็จะได้ตรงนี้นะครับ อีก พันห้าร้อย นะครับ สามพันหกร้อย บวก พันห้าร้อย เป็น ห้าพันหนึ่งร้อย ผลึกดาวกันเลยนะครับ โอ้กิจกรรมนี้ทุ่มทุนสร้างกันนิดนึงนะฮะ คุ้มครับ และเก็บไว้สำหรับกิจกรรมหน้าหรือว่าเอาไป ซื้อกุญแจนะครับ เรามาดูในส่วนของแม่ค้าจอยกันดีกว่า อ้าว ผมพูดเพลินนะฮะ ต้องขออภัย แม่ค้าจอยนี่จะเป็นแก๊งจุติใหม่นะครับ นี่ยังไม่ได้ทำเลยฮะ แต่ผมบอกว่าแม่ค้าจอยผมก็เยอะอยู่นะ ไปดูวิชาของเธอนะครับ โจมตีปกตินะฮะ กายภาพระยะไกล โจมตีศัตรูที่อยู่แถวหน้าหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ สมุดบัญชีโบราณ สุ่มอัญเชิญตัวละครระดับโบราณเลยนะครับ ยกเว้นก๊อบลินออกมาหนึ่งตัว ตัวละครที่ถูกอัญเชิญมาจะหายไปใน สี่สิบ วินาที สมุดบัญชีโยไกระดับต่ำ สุ่มอัญเชิญตัวละครหนึ่งตัวประเภทก๊อบลิน ตัวละครที่อัญเชิญออกมาจะหายไปหลังจาก สิบ สามสิบห้า วินาทีนั่นเองนะ กล่องอุปกรณ์ระดับสูงนะครับ เพิ่มค่าพลังหลักของพันธมิตรยกเว้นตัวเองขึ้น สองพัน เพิ่มพลังป้องกันขึ้นอีก สามร้อยยี่สิบ และพลังโจมตีขึ้นอีก แปดร้อยยี่สิบ เป็นเวลา สิบห้า วินะครับ พลังงานนะครับ เป็น skill ติดตัวนะครับ ฟื้นฟูเลือดขึ้น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ให้พันธมิตรยกเว้นตัวเองนะฮะ เพราะฉะนั้นแม่ค้าจอยนะฮะ อย่าไปเป็นนักล่านะ เอามาเป็นโยไกดีกว่าเนาะ ดูแล้วทำเพื่อเพื่อนทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เปลวไฟกอบลินนะครับ ในกรณีสถิตล่าง กอบลิน พลังโจมตี พลังป้องกันเพิ่มขึ้น เก้าพัน พลังโจมตีเพิ่มขึ้น เก้าพัน นะ พลังป้องกันเพิ่มขึ้น สามพัน และอัตราฟื้นฟูเลือดเพิ่มขึ้น สี่ร้อยแปดสิบ เอ๊ะ ยังไงจะให้ไป สิงกอบลินคนงานหรือยังไงเนี่ยฮะ อืม สรุปแล้วดีไม่ดีเนี่ยเธอ เธอดีแค่ skill นี้นะ สุ่มอัญเชิญตัวละครโบราณเนี่ยฮะ เดี๋ยว แล้วก็ตัวนี้ก็ดีนะครับ เพิ่มค่าพลังหลักนะฮะ เอานะ เดี๋ยวเราต้องจัดทีมให้เธอลงให้ได้นะฮะ ในส่วนของแม่ค้าจอยนะครับ มีอะไรอีก อีเวนต์ ปล่อย costume มาแล้ว โอเค กิจกรรมโยไกต้อนรับหน้าฝนนะฮะ โบนัสผลึกดาวเพิ่มสี่เท่า เราไปดูกันสักนิดนะครับ อุดหนุนร้านค้ากันไว้นะฮะ เกมพัฒนามาให้อย่างสวยงามเลยนะจ๊ะ ในส่วนของร้านค้านะครับ ก็จะมี สามร้อย นะครับ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นเนี่ยฮะ เราจะได้เป็น สามร้อยหกสิบ ชิ้นนะครับ ตกผลึกละเกือบบาทนะฮะ หนึ่งบาทนั่นเองนะฮะ ในส่วน เก้าร้อย กว่าบาทเนี่ยครับ ก็จะได้พันกว่านะฮะ และสูงสุดอยู่ที่ ยังไงเนี่ย อ๋อ ต่ำสุดนี้ เก้าสิบสาม บาทก็มีนะครับ เพื่อนๆ ได้ เก้าสิบ ชิ้นนะ แต่ถือว่าอันนี้ก็แพงอยู่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้ผลึกดาว หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น อย่าเผลอไปกดกันล่ะ ผลึกดาว สองร้อย ชิ้น อันนี้ผลึกดาว หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น อ๋อ แต่ถ้าอันนี้ก็จะเป็นผลึกดาว สี่ร้อยแปดสิบ ชิ้น อ๋อ โอเคนะเพื่อนๆ ผมต้องขออภัยนะฮะที่พูดผิดพลาดไปนะฮะ และเห็นเพื่อนๆหลายคนนะครับที่เข้ามาเล่นใหม่นะ ไม่ทราบว่าจะซื้อกุญแจยังไงนะครับ เราไปกันที่ item เนี่ยฮะ ตรงนี้นะครับ จะมีเป็นแบบเติมเงินก็มีนะฮะ ตรงนี้นะครับ สามารถซื้อได้เลยนะฮะ หรือว่าจะใช้เป็นผลึกซื้อก็ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ จะมีหุบเขาแห่งมิติ คุกแห่งมิตินะครับ ใช้ สามร้อย ผลึกดาวเช่นกันนะฮะ จะได้ สิบ กุญแจนะครับ ต่อ สามร้อย ผลึกดาวนั่นเองนะฮะ ไหนๆพูดกันเสร็จแล้วเราไปกันที่ภารกิจพิเศษกันเลยนะครับ ในส่วนของภารกิจพิเศษนั้นมีอะไรบ้างนะฮะ หุบเขาแห่งมิติที่เข้ามาก็มี สาม เวฟอีกเช่นกันนะฮะ จะเป็นโยมามารินลุกนะครับ มาริ มารินลุก และก็อิรุฮวามารินลุกเช่นกันนะฮะ ตรงนี้ก็เราเอามาฟาร์มนะครับ เพื่อที่จะได้มารินลุกของแต่ละตัวนะฮะ ในการสร้างของแลบของจินนั่นเองนะฮะ และในส่วนของคุกแห่งมิตินะครับ ตรงนี้ต้องขอบอกว่าถ้าใครไม่มีธง อี นี่พลาดได้เลยนะฮะ เช่นเดียวกับผมนั่นเองฮะ คือไม่สามารถลงได้นะครับ ในส่วนคุกแห่งมิติของมังกรฟ้ายังคงอยู่นะครับ สามารถเข้าเล่นได้นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ เข้าให้ดูกันเลยนะฮะ กุญแจผมก็เหลืออยู่ ยี่สิบสอง นะครับ ต้องขอบอกว่าผมยังไม่ได้นะ ดาบมังกรฟ้าเนี่ย เดี๋ยวฟาร์มกันต่อไปนะ ต้องขอบอกว่าช้ากันมากเลยทีเดียว ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรล่ะเนี่ย ตึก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  หุบเขาแห่งมิติ ก็คืออันนี้คุกแห่งมิติ อันนี้ อ่ะ ไม่รู้ละ ดันเจียนนี้ละกัน ในส่วนของซีเนต้าก็ยังอยู่อีกเช่นเดิมนะฮะ ในส่วนของใหม่จะอยู่เลขสองนะครับ ให้กดตรงนี้นะฮะ ในส่วนของแม่ค้าจอยนั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ตีเท่าไหร่เลยนะครับ เขาก็จะแจกแม่ค้าจอยมานะ อันแรกก็ได้หนึ่งนะนะ สองนะ สาม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ จะเป็นแม่ค้าจอยระดับโบราณนะฮะ ไม่ต้องไปเหนื่อยกันนะ แค่ใช้หินเลื่อนขั้นนะครับ เป็นระดับหกดาวกันเลยนะฮะ ก็จะได้แม่ค้าจอยมานะจ๊ะ ในส่วนของรางวัลก็จะเป็นนี่ครับ เมื่อเก็บครบ หกสิบ ดาวนะฮะ ก็จะได้รับผลึกเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับผม หินจุติใหม่นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวนะ ไปดูห้องทดลองของจีนอีกสักนิดนะครับ ในการสร้างนะฮะ ไม่ทราบว่าการสร้างเก้าเทพมังกรมีการเปลี่ยนแปลงไหม อ๋อ ยังเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆยังไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ ยังสามารถใช้แม่ค้าจอยได้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆลองเวทกันดูนะฮะ น้ำหนัก อยากได้เก้าเทพมังกรหรือว่าเป็นแม่ค้าจอยระดับโบราณนะฮะ เลือกเอาเลย แล้วเราไปดูกันที่กิจกรรมที่เขาบอกว่าผจญภัยนะครับ ทุก สามสิบ รอบ ห้าสิบ รอบและ ห้าสิบ หนึ่งร้อย รอบและ สองร้อย รอบนะฮะ ก็นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มระดับ อเวจี นะฮะ ก็ต้องขอบอกว่านี่ให้เพื่อนๆดูกันเลยนะ เนี่ย นับหรือไม่ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับ ภารกิจ และกิจกรรมนะฮะ ก็ถือว่านับอยู่นะฮะ อันนี้ก็ผ่านมาแล้ว ยี่สิบเก้า รอบนะครับ เหลืออีกรอบหนึ่งก็จะได้รับของรางวัลแล้วเนาะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ ที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe นะฮะ สามารถกดให้กับผมได้นะฮะ สำหรับวันนี้ Mc Oat ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่กับคลิปหน้าครับ กับการ update มันๆ มั่วๆ เอ้ย ไม่มั่วหรอก อยากให้เพื่อนๆนะฮะ กดติดตามและรับฟังข่าวสารจากช่องนี้ครับ สำหรับวันนี้ Mc Oat ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปละฮะ